สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2567 หรือปี 2024 นั่นเองนะคะครูพี่จีนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกคนนะคะ มีความสุขความเจริญในวันปีใหม่นะคะ ค้าขายได้มีโอกาสใหม่ ๆ เข้ามาทุกคนนะคะ ใครขยันอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ได้เงินเยอะๆนะทุกคนนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้เงินเยอะๆนะคะ โอเค เราไปเร็วกันเลยดีกว่านะคะ คลิปนี้นะคะพี่ขจีนะคะก็จะมารีวิวนะคะ ที่พี่ขจีได้ไปเที่ยวฮอกไกโด 2023 มานะคะ เพิ่งไปเที่ยวมาช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมานะคะ ไปประมาณ 6-7-8 วันเลยนะคะพี่ขจีนะคะ เริ่มต้นเดินทางนะทุกคนไปกับ Air Asia นะคะนะเป็นทริปปิดปีแหละแบบว่าเราก็ทำงานมาเยอะแล้วเราอยากพักผ่อนนะคะ ก็เก็บเงินไปเที่ยวนะคะ ความช็อกก่อนเลยอันดับแรกนะคะ ว่าไปถึงสนามบินปุ๊บนะคะ flight delay ค่ะทุกคนจริงๆอ่ะไปกับทัวร์แหละไปกับทัวร์นะคะเขานัดเนี่ย5 ทุ่มนะคะ บอกว่า flight จะออกตี 2แต่ไปมากลายเป็นว่า flight delay นะคะ จากตี 2ก็เป็นตี 5ทุกคนตี 5 นาทีเท่ากับว่าวันนั้นนะนอนอยู่สนามบินนะคะ 6 ชั่วโมง เนื่องจากว่าที่ฮอกไกโดนะคะ เจอพายุหิมะนะคะในรอบก่อนที่พี่คาจิจะไปนะคะทำให้เครื่องบินมันบินขึ้นกลับมายากนะคะทำให้มาถึงเมืองไทยล่าช้านะทุกคน เราขึ้นเครื่องตี 5 5 นาทีที่ไทยนะคะ ก็ไปถึงที่นู่นนะคะ ประมาณเที่ยงนะ ที่แรกที่เราไปนะ คือหมู่บ้านเทพนิยายนิงเกิลเทเรสนะคะ เป็นที่ที่ทุกคนแบบว่าเฮ้ยต้องมาเพราะว่ามันสวยเหมือนเทพนิยายนะคะ ซึ่งสวยจริงๆ ทุกคนสวยมากนะคะ แต่พี่คาจิไปตั้งกล้องถ่ายแบบงงๆ แล้วไปถึงเนี่ยเราก็ยังช็อกกับสภาพอากาศอยู่ เพราะว่าเราอยู่เมืองไทยอุณหภูมิ 38-40 องศาใช่ไหมคะ เราไปถึงที่นู่นอุณหภูมิ-1ตอนแรกเราก็ยังช็อก แต่พอไปถึงปุ๊บเราพูดปุ๊บควันออกปากทันทีเลยอะตรงสนามบินอะอยู่-1นะ แต่ไปถึงตรงไอ้ที่นิงเกิลเทเรสค่ะมัน-11ทุกคนแล้วจะบอกว่าที่ฮอกไกโดนะคะ มันเป็น เมืองหนาวเนาะ พอหนาวปุ๊บเนี่ยมันจะมืดเร็วนะคะ ทุกคนประมาณบ่าย 3:30เนี่ยนะบ่าย 3 โมงครึ่งเนี่ยเท่ากับ6 โมงเย็นแล้วนะคะ คือพระอาทิตย์ตกแล้วมืดแล้วนะคะ แล้วก็ประมาณ5 โมงเย็นเนี่ยเท่ากับเหมือนทุ่มหนึ่งอ่ะคือมืดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นช่วงเวลาในการเที่ยวของเรามันจะน้อย แต่ทีนี้จะบอกว่าที่ญี่ปุ่นนะคะ ทุกอย่างปิดเร็วมากทุกคนประมาณ2 ทุ่มร้านอาหารทุกอย่างจะปิดหมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใคร plan ที่จะไปเที่ยวนะคะ ต้องกินข้าวเร็วนิดนึงเพราะว่าทุกอย่างมันจะปิดเร็วมากนะนั่นแหละพอ2 ทุ่มนะคะ พี่ก็ไปหาอะไรกินอาหารมันก็เหลือไม่เยอะแล้วมีอะไรก็กินอย่างนั้นนะคะซึ่งของญี่ปุ่นมันก็อร่อยหมดแหละแล้วก็กลับเข้าโรงแรมนอน ซึ่งวันนั้นก็คือเหนื่อยมากนะคะ มาสู่เช้าวันที่2ค่ะ มาถึงเช้าวันที่2นะพี่ก็จะตื่นมาทานอาหารเช้าใช่ไหมคะแล้วก็ในคลิปเลยเนี่ยนะคะก็ออกมาข้างนอกก็คือหิมะแบบคือพี่กาจีโชคดีมากๆโชคดีมากๆคือ คนที่มาก่อนพี่กาจีวันหรือ2วันนะเขาจะเจอพายุหิมะถล่มไงทุกคน ซึ่งการที่พายุหิมะถล่มเนี่ยนะมันทำให้ ถนนอะไรเงี้ยมันปิดหมดเลยนะ ทางด่วนก็ปิด สวนสัตว์ก็ปิด สกีรีสอร์ทบางทีก็ปิดนะทุกคน เพราะว่าญี่ปุ่นเขา concern ถึงความปลอดภัยมากๆ แต่รอบที่พี่ขจีไปอ่ะกลายเป็นโอเคเป็น snow ปุยนุ่นไกด์บอกเลยว่านี่คือ snow แบบสวย คือแบบว่าเนี่ยคือสวยคือปุยแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าอุ่นกว่านี้พื้นมันก็จะแข็งเป็นน้ำแข็งมันก็เดินยากอีก อันนี้คือสวยแบบพอถ่ายรูปสวยถ่ายรูปสวยเลยนะคะ แล้วพี่จะบอกทุกคนนะคะว่าชุดเสื้อกันหนาวนะไอชุดยาวๆแบบนี้เรียกว่า padding นะทุกคน ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้พี่ก็เรียกว่ามัน jumper หรือสเวตเตอร์อะไรเงี้ยไม่ใช่เขาเรียกว่า padding นะก็คือเป็น jumper นวมนวมขนเป็ดแล้วยาวถึงข้างล่าง ถ้าเกิดว่าจะแต่งกายไปที่อุณหภูมิติดลบแนะนำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แนะนำที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้าน s i 24 Dec Rent นะคะ 24 Dec December แล้วก็ Rent เดี๋ยวพี่ใส่ด้านค่ะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะ พี่ไปเช่าเขาอะพอตื่นมาเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปที่สวนสัตว์อาซาฮิกาวะนะคะ ทุกคนให้ดูเลยน้องเพนกวินเนี่ยเป็นสัตว์ที่sensitive มากนะทุกคน คือถ้าอุณหภูมิอุ่นไปอ่ะคือติดลบน้อยๆ แล้วเป็นน้ำแข็งอะค่ะ น้องก็เดินไม่ได้เดินโชว์พาเลทเนี่ยเหมือนที่พี่ขจีให้ดูรูป น้องจะเดินโชว์ไม่ได้เพราะว่าเท้าเขาว่าจะแตก ก็ไปถ่ายรูปกับน้องหมีขั้วโลกนะหมีสีขาวนะคะ ก็อยู่ในสวนสัตว์นะคะ ซึ่งของทางญี่ปุ่นเขาดูแลดีอยู่แล้วนะคะ ประทับใจมากพี่จำได้พี่ถ่ายคลิปด้วยถ่ายคลิปเหมือนเป็นผู้ประสบภัย คลิปนั้นคนกดไลค์เยอะมากเพราะว่าพี่คิดว่าพี่ขจีเป็นผู้ประสบภัยตอนนั้นอุณหภูมิ-16นะทุกคนหนาวมากแต่ว่ามันก็มี snow ออกมา มันก็ทำให้เราสวยอะเนาะจริง ๆ พี่ก็อยากจะอัดคลิปทำคอนเทนต์มากกว่านั้นอีกนะ แต่ว่ามันคิดไม่ออกอ่ะ มันหนาวจนมันคิดไม่ออกแล้วไม่ได้เตรียมตัวไปด้วยก็เลยได้ประมาณ 2 คลิป 3 คลิปนะคะ ต่อมาเสร็จปุ๊บเขาก็พาไปร้านราเมงนะคะ ที่คนทำเนี่ยอายุ 85 แล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ไปกินราเมงอะไรอย่างงี้นะทุกคนก็เอาตรงไม่ค่อยอร่อยนะอันนี้ข้ามไปเลยคือฮาจิบังราเมงอร่อยกว่า เวลาที่ไปญี่ปุ่นนะทุกคนเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรอร่อยใช่ปะถ้าเห็นคนญี่ปุ่นต่อคิวเยอะๆนั่นแหละคุณไปต่อคิวเลย อร่อยแน่นอนหรือว่าดีแน่นอน ต่อไปนะคะเขาพาเราไปที่ฟูราโนะนะคะสกีรีสอร์ทนะคะทุกคน ซึ่งอย่างที่พี่บอกว่าบางวันบางรีสอร์ทเขาก็จะปิดนะทุกคนถ้าเกิดว่า หิมะมันเยอะเกินแล้วมันอันตรายเขาก็จะไม่เปิดนะคะอ่ะแล้วก็ทุกคนคืออันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกเหมือนกันนะ เพราะว่าพี่ขจีไปขับรถ snowmobile อ่ะให้แฟนพี่ขจีขับนะ ความรู้สึกที่ได้คือเฮ้ยมันสวยมาก มันขาวมันเหมือนเทพนิยาย มันหยุดความคิดทุกอย่างอะไรที่เราเคยเครียดเคยอะไรมา เหมือนเราไปเที่ยวที่สวยๆ เหมือนเราขึ้นสวรรค์นะคล้ายๆอย่างนั้นนะเหมือนไปสวิสอย่างเงี้ยคือมันดีมากนะคะนั่นแหละมันดีมากนะคะก็วิวสวยก็ตามภาพที่เล่าไปเลยนะคะ ก็เพิ่มตังค์อีกนิดนึงนะคะ แล้วขับ snowmobile แล้วก็พี่ก็จะมีขับนั่ง banana boat นะทุกคน banana boat ก็นั่งไปเขาก็จะเอาเราไปเทกระจาดตรง snow หิมะนะคะนั่นแหละถามว่าแรงไหมก็แรงนะ แต่ก็สนุกดีนะคะ สนุกสนุกมากๆเลยนะคะกว่าเขาก็ปล่อยเราเล่นนะหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะทุกคนแล้วก็เขาก็เริ่มพาเรากลับเข้ามาในเมืองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าความทรหดและความทรมานเลยนะ ก็คือว่าตอนนั้นมัน4 โมงเย็นแล้วนะคะ ที่เราอยู่ที่เมืองฟูราโนใช่ไหมคะแล้วเราต้องกลับมานอนที่ซัปโปโรแล้วในเมืองซัปโปโร ซัปโปโรเป็นอำเภอของจะเรียกว่าเป็นอำเภอได้ไหมเป็นเมืองของ ฮอกไกโดฮอกไกโดเป็นจังหวัดไงฮะซัปโปโรคือเป็นเมืองหลวงเป็น capital city ประมาณเนี้ยเป็นเหมือนในเมืองเป็นเหมือนย่านชิบูย่าซูซูกิโนะอะไรพวกเนี้ยอะนะ พี่ก็ไปนอนในเมือง เพราะฉะนั้นการจะขับรถอะค่ะจากข้างนอกอะกลับเข้ามาในเมืองทุกคน แล้วทางด่วนมันปิดอะค่ะ เพราะว่าพื้นนะทุกคนพี่จะให้ดูพื้นนะมันเป็น snow เป็นหิมะไปหมดเลยนะ มันใช้เวลาเดินทางอะค่ะ4 ชั่วโมง ถ้าขึ้นทางด่วนอะ2แต่ทางด่วนปิดเนื่องจากหิมะมันตกหนักไงทุกคน และญี่ปุ่นก็จะ concern เรื่องความปลอดภัย มันก็วิ่งแบบระยะทางมันไกลอะ200 กิโลมั้ง แล้วคุณลุงขับช้ามาก ขับประมาณ 40-60ค่ะ ขับช้ามาก มันจะมีรถน้ำมันอยู่ข้างหน้า เราไปแบบรถบัสไงคะเขาไม่แซงเลยคือขับช้ามากแล้วทุกคนก็คือเหนื่อยแล้วหิวแล้ว แล้วก็ไม่จอดเยี่ยว ไม่จอดให้เข้าห้องน้ำเลยคือแบบโคตรทรมานนะทุกคน แต่พี่ก็คืออดทนไง พยายามอดทนพยายามท่องในใจว่าเฮ้ยเรามาแล้วเว้ยเราทำให้สนุกเราทำให้เต็มที่ดีที่สุดเรามาแล้ว แต่ในใจก็คือทรมานกูหิวกูหิวกูหิวนะคะอ่ะเสร็จปุ๊บเราก็กลับเข้ามานะคะมาในเมืองมากินบุฟเฟ่ขาปูนะทุกคน ซึ่งเฮ้ยเป็นรางวัลที่เราคอยเพราะว่าเฮ้ยเขาทัวร์บอกว่าจะเลี้ยงบุฟเฟ่ขาปูก็บุฟเฟ่จริงๆนะทุกคนคือก็กินไม่อั้นนะคะ แล้วด้วยความที่เราหิวนะซุกี้เราก็จัดเต็มอร่อยมากก็มีเนื้อด้วยเนื้อ A5 ไอวากิวอะไรเงี้ยตามรูปเลยนะคะนั่นแหละ ก็กินเนื้อปูอะไรอย่างงี้นะคะ อร่อยอร่อยมากนะคะนั่นแหละเสร็จปุ๊บก็กลับมาที่โรงแรมยังมีเวลาอีกนิดหน่อยพี่คาจิก็ไปเดินเล่นนะคะ ซึ่งตรงนั้นนะทุกคนเดินเล่นมันเป็นย่านช้อปปิ้งเลยคือจะบอกว่าโรงแรมที่เขาพาเราไปนอนเนี่ยโรงแรมดีมากแบบ3 ถึง 4 ดาวอ่ะ4ดาวของที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็จะอยู่ย่านใจกลางซูซูกิโนะตรงนั้นเลยนะนั่นแหละพี่ก็ไปเดินเล่นเปิดเขาจะให้แผนที่มา ซึ่งมันสามารถเดินง่ายทุกคนมันเดินจะมีแผนที่ GPS มือถือเราก็ได้หรือจะดูจากแผนที่ที่ไกด์ให้มาก็ได้ แล้วก็เดินเล่นไปโอโดริพาร์คนะคะมันจะเป็นย่านที่เขาจัดไฟคริสต์มาสนะ สวยมากนะคะ ต้นไม้ได้สวยนะคะ แล้วก็กลับโรงแรมนอนนะทุกคน แล้ววันรุ่งขึ้นวันต่อมานะคะเขาก็พาเราไปเที่ยวที่โอตารุค่ะทุกคน ไปดูไอเหมือนหนังเรื่องแฟนฟันเดย์อะแฟนกันแค่วันเดียวอะนะคะก็โอตารุ Music Box ไปดูนาฬิกาเลยพี่ก็ดูแบบเร็วๆอะนะ แล้วก็พยายามจะซื้อไอ้กล่องดนตรีกลับมา แต่ว่ามันแพงมากเลยนะทุกคน <laughs> คือจะบอกว่าค่าเงินญี่ปุ่นอะค่าเงินเยนนะคะ อ่อนอ่อนจริง แต่ของอะแพง เตรียมใจไว้เลยค่ะ ทุกอย่างแพงหมด มันซื้อได้นิดเดียวอะเราก็ซื้อแบบนี้หน่อยๆพอแบบ ให้มีเป็นที่ระลึกไม่ได้ซื้อเยอะอะไรมากมาย เพราะว่าโอ้โหมันหมดเงินไปกับทริปเที่ยวเยอะแล้วนะคะนั่นแหละเขาก็พาเรามาถ่ายรูปที่คลองโอตารุนะคะถ่ายรูปที่เบลล่าไปนะคนในทัวร์ก็บอกเนี่ยพี่ act ท่าแบบนี้สิเบลล่า act ท่าพี่ทำแล้วก็ไม่เหมือนเขานะคะค่ะเสร็จแล้วนะช่วงเย็นนะคะเขาก็ปล่อยเรากลับโรงแรมนะคะ ก็หาอะไรทานเองอิสระท่องเที่ยวนะคะ พี่ก็ไปเดินเล่นนะคะ ไปเดินเล่นย่านซูซูกิโนะนะคะมันเป็นแยกคล้ายๆเหมือนอารมณ์สยามสแควร์มันก็จะเจริญมีนู่นมีนี่นะมี นิกะถ่ายรูปมี Superdry มีไฟสวยๆให้เราไปยืนถ่ายรูปในสไตล์คนไทยก็ต้องถ่ายรูปอยู่แล้วใช่ไหมคะจะบอกว่าวันที่หิมะตกอ่ะทุกคนจะอุ่นกว่าวันที่หิมะไม่ตกวันที่หิมะไม่ตกอ่ะหนาวกว่าจริงๆนะถ้าทุกคนเคยได้ยินมันเป็นอย่างนั้นจริงถ้าหิมะตกอ่ะมันยังจะอุ่นมันโอเคมันอุ่นมันไม่ได้หนาวแต่ถ้าวันไหนที่ไม่มีหิมะตกอ่ะคือแบบธรรมดาอากาศธรรมดาเงี้ย หนาวกว่านะมันโคมันเย็นจากข้างในอ่ะทุกคนนั่นแหละแล้วเราก็ต้องหาอะไรอุ่นๆกินนะคะนั่นแหละซึ่งพี่จำได้เลยร้านทั่วไปที่พี่ไปต่อคิวนะก็คือเป็นเฟรนช์ฟรายยาวๆอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วเขาก็ราดชีสนะคะแล้วก็มีโกโก้ร้อนแก้วหนึ่งอ่ะก็มีลูกชิ้นทอดอีก4ไม้อ่ะเซตนั้นอ่ะ 1,600 เยน 1,600 เยนวิธีการคิดง่ายๆหาร4ค่ะหาร4ก็เท่ากับ400เซตนั้นอ่ะ400แค่เฟรนช์ฟรายยาวขนาดนี้แล้วก็น้ำแก้วหนึ่งน้ำโกโก้ร้อนแล้วก็ ไอ้ลูกชิ้น4ไม้ 1,400 โอ้โหแพงชิบแพงแพงแพงทุกอย่างนะคะนั่นแหละแล้วก็กินไปเรียบร้อยนะคะก็ดูไฟเสร็จนะคะแล้วก็กลับไปพักผ่อนนะคะวันสุดท้ายนะคะก็เป็นอิสระท่องเที่ยวนะคะทุกคนคือเราได้ไปเที่ยวเองอะทุกคนมันดีพี่ก็ไปเที่ยวที่หอนาฬิกาซัปโปโรนะคะซึ่งเขามีเรื่องราวประวัติศาสตร์มากมายนะคะของหอนาฬิกานะคะมีเยอะมากเลยเจอน้องคนไทยที่นั่นแล้วพี่ก็ถามเขาว่าเนี่ยพี่จะไปเดินเที่ยวที่ไหนต่อดีพี่นั่งรถรางในเมืองรอบเมืองแล้วซึ่งมันแค่200เยนมัน50บาทน้องก็บอกว่าให้ไปเที่ยวซัปโปโร Factory นะคะคือเป็นย่านที่มีต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในฮอกไกโดนะคะพี่ก็เลยโอเคได้เดินไปประมาณ550เมตรนะคะเราก็เดินไปแต่เดินบนน้ำแข็งอะเดินยากนิดหนึ่งมันก็หนาวก็ค่อยๆเดินไปนะคะก็เดินไปตาม Google Map ก็ไปแล้วก็โอเคต้นคริสต์มาสใหญ่ค่ะเขาจัดสวยพี่ก็ไปนั่งพักที่นั่น 2-3 ชั่วโมงนะคะก็ถ่ายคอนเทนต์มาด้วยนะตอนบ่ายนะคะตอนบ่ายก็มานั่งกินบุฟเฟ่อีกเหมือนกันเป็นบุฟเฟ่ปูนะคะซึ่งปูอีกแล้วปูฮอกไกโดมีอาหารทะเลเยอะเนาะมันจะมีปูขน ปูหนามปูฮอกไกโดปูทาราบะอะไรปูที่เราไม่เคยกินนะในชีวิตเนี้ยนึกออกปะเราไม่เคยกินคือถ้ากินที่เมืองไทยอาจจะแบบหัวละ 2,500 หรือตัวละ 2,500 เงี้ยซึ่งเราไม่กินอยู่แล้วเราไม่เคยกินอ่ะแต่ในเมื่อเรามาที่ญี่ปุ่นแล้วเราก็เลยซื้อบุฟเฟ่กินนะคะซึ่งไกด์เขาเป็นคนพาไปนะรู้สึกว่าวันนั้นที่ไปอ่ะน่าจะหัวละ 2,500 บาทก็อร่อยดีแต่ว่าเอาจริงกินไม่ได้เยอะนะคะเพราะเรากินปูมาแบบ2วันติดแล้วว่าจนมันเอียนอ่ะแต่ว่ามันก็เปิดประสบการณ์ใหม่พี่กินรอบบ่าย 3เพราะวันนั้นเป็นวันคริสต์มาสนะกินเสร็จ 5 โมงเย็นก็ตัดสินใจนั่งรถไฟนะคะไปกันเองเลยนะคะไปโรงงานช็อกโกแลตค่ะรถไฟญี่ปุ่นเอาจริงงงนะงงแหละแต่ว่าโอเคก็นะคะก็ลองดูนะคะก็นั่งไป8สถานีนะคะตอนแรกพี่คิดว่ามันไม่เท่าไหร่หรอกมั้งเลยทุกคนแต่ไปดูรูป เฮ้ย คือของจริงสวยมาก ถ้าพี่มากลางวันอ่ะ เขาจะพาไปถ่ายรูปเที่ยวชมโรงงานวิธีการทำนั่นนี่นู่น มันจะได้เห็นกระบวนการข้างใน แต่พอพี่ไปกลางคืนอ่ะ พี่จะไม่ได้เข้าไปในนั้นละ แต่พี่จะได้ถ่ายรูปข้างนอกแทน ซึ่งสวยมาก มันสวยมากทุกคนรูปเลิกภาพถ่ายสวยมาก พี่ก็ไปอุดหนุนช็อกโกแลตเขากล่อง2กล่อง ซึ่งก็แพงตามระเบียบ ช็อกโกแลต 8 ชิ้น 400 กว่าบาท 500 กว่าบาท แพงอ่ะ แต่อะก็อุดหนุนมาหน่อยนะคะ แล้วก็นั่งรถไฟกลับนะคะ ประมาณทุ่มครึ่งนะ แล้วเราก็นอนนะคะ พักผ่อน นั่นแหละทุกคนก็จบทริปด้วยความประทับใจนะคะ วันรุ่งขึ้นเราก็เดินทางกลับนะทุกคน พี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มอ่ะมัน happy มันสวย มันเป็นประสบการณ์ บางอย่างอ่ะที่อาจจะไม่ได้มีสติอยู่ที่นั่นตรงนั้น แต่พี่กลับมาย้อนดูรูปอ่ะเอ้ยมัน recall มันจำได้ว่า moment นั้นเรารู้สึกยังไง เรา happy ไหมมันสวย แต่บางทีเธอเป็นบ้างบางทีเธอไปเที่ยว แต่สติเธอไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะ เหมือนเราเที่ยวแต่ใจเราลอยไปคิดอย่างอื่นแล้วแบบเราลืมดื่มด่ำกับตรงหน้าซึ่งมันเป็นค่ะบางทีเราคิดเรื่องอดีตคิดเรื่องอนาคตอะไรเงี้ยแต่การไปครั้งนี้ของพี่พี่ถือว่าคุ้มมากพี่มีความสุขนะถ้าสมมติว่างบไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยอาจจะเริ่มต้นก็ได้นะเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้นะคะว่าทัวร์ที่พี่ไปนะคะมี2ที่นะคะแสนสบายทัวร์นะคะกับยูนิไทยทริปนะคะกับ Travel Seat ด้วยอีกอันหนึ่งพี่ขึ้นให้3ที่เลยเขาเป็นเอเย่นที่ขายตั๋วนะคือเธอไปโปรไฟไหม้ก็ได้หรือเริ่มต้นจากไปไต้หวันก็ได้ประเทศที่มันไม่ได้แพงมากคือสำหรับคนที่งบน้อยไงทุกคนถ้าอยากจะไปเริ่มแบบเที่ยวต่างประเทศแล้วมีประสบการณ์ที่น่าจดจำแล้วเรายังอายุน้อยอยู่พี่ก็แนะนำนะไปราคาแบบเริ่มต้นก่อนก็ได้อะแต่อย่างทัวร์ที่พี่ไปนะคะมันฮอกไกโดใช่ป่ะมาราคา 49,999 บาทรวมไอ้ค่า snowmobile อีก 5,000 บวกนะเงินไทยนะบวกอีก 5,000 แล้วก็บวกทิปไกด์แล้วก็บวกบุฟเฟ่นั่นโน่นนี่อีกนะคะเบ็ดเสร็จประมาณ 56,000 57,000 อะแล้วก็เงินช้อปปิ้งก็ต้องแล้วแต่ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะนะหวังว่าคลิปนี้นะคะก็เหมือนทุกคนจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะพี่พยายามที่จะกลั่นกรองออกมาได้มากที่สุดนะแต่อยากให้ทุกคนน่ะได้ไปเที่ยวได้มีประสบการณ์ร่วมกันนะคะว่าเพราะว่าพี่ไปแล้วก็มีความสุขแล้วก็อยากที่จะแบ่งปันนะทุกคนเพราะว่าปี 2023 ก็เป็นปีที่ทุกคนเหน็ดเหนื่อยนะคะเหน็ดเหนื่อยมากๆนะพี่ก็เหน็ดเหนื่อยในการหาเงินมาก suffer เหมือนทุกคนแหละเพราะว่าเราต้องทำงานเยอะขึ้นเพื่อที่ให้เราได้เงินเท่าเดิมนะทุกคนนะคะก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องดีเทลยาหรืออยากให้พี่ทำคอนเทนต์อะไรนะคะพิมพ์มาได้ข้างใต้คอมเมนต์นี้เลยนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะคะ